ครับช่วงนี้พบกับนางเอกดารารัตน์เลิศพร นางเอกประจำทีมงานอีกท่านหนึ่งจากทีมงานบ้านไม้หอม
เมื่ออุสาฟ้าสางหยาดน้ำค้างกระเซ็นสาด หอมเรนู ธรรมนาถเมื่อบรรยากาศเหนียวนุ่ม แม่สาวรุ่นสกุลเด่น งามดุจเช่นกิ่งดาวเมื่อตื่นนอนตอนเช้า แม่เพลวพราวเชิดชม ไม่มีใครแข่ง แสงแข็งเพราะเขาเป็นแค่ แสงคม ฉันเองมีชื่อว่ายะแมสี เป็นพระคณิษฐาของพระเจ้าพี่นรธาเป็นผู้ปกครองแผ่นดิน ไม่ว่าฉันจะทำอะไรเนี่ยนะทั้งเจ้าพี่เนี่ยก็ตามใจทุกอย่าง แต่เจ้าพี่นะเสียอยู่อย่างเดียว ชอบทำแต่ศึกสงครามห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง แล้วดูสิตอนเนี้ยกับน้องกับนุ่งก็ไม่เคยอยู่ออกไปอีกแล้ว จับจะดาบ ไม่เคยสนใจน้อง
แม
น่าเบื่อ
่ ยาแม่สี
เพคะ
เนี่ยทีนี้พูดเสียงอ่อนเสียงหวานเชียว
มีอะไรเพคะ หม่อมฉันขออนุญาตไม่ยืนนะเพคะ
ทำไมเจ้าถึงไม่ยืน
ขี้ ขี้เกียจ
เจ้าไม่ยืนข้าก็ไม่มีที่นั่งแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเจ้าน่ะคือน้องสาวคนโปรดของข้านี่ยะแม่สี
เพคะ
พี่จะบอกอะไรกับเจ้า ระหว่างที่เจ้าเนี่ยมัวแต่นั่งนินทาพี่ชายของตัวเองอยู่ พี่ยกกองทัพเล่นศึกกับแผ่นดินลานนาไทย และอะไรรู้ไหม
อะไรเพคะแพ้กลับมาอีกแล้วสิ
จะบ้าเหรอ
น้ำหน้าอย่างท่านพี่น่ะจะชนะใครเขาได้
เจ้าอย่าดูถูกพี่ให้มากนะ พี่มีชัยชนะเหนือแผ่นดินลานนาไทย
อุ้ยตาย
แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นหรอกน้องพี่ พี่น่ะจับตัวเฉลยศึกมาได้คนหนึ่ง
หล่อหรือเปล่า เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าเป็นผู้หญิงผมฉันไม่สนใจหรอกนะ
เป็นผู้ชาย นี่
เกะกะ
ข้ารู้ว่าเจ้าน่ะชอบอะไร คนที่ข้าเอามาน่ะทั้งหล่อ ทั้งดูสุขุมมาดแมน
จริงเหรอเนี่ย
มิหนำซ้ำจะบอกอะไรให้
ตายแล้ว
หน้าของเขาในตึงเปรี้ยเชียว
จริงเหรอ
เจ้าอยากจะเจอไหมล่ะ
ผมจะอยากเจอแล้วไหมคะ
ทหาร
จุก
จับขุนพลธเนศมาขึ้นฝั่ง
หม่อมฉันสามารถทำอะไรกับเขาก็ได้ใช่ไหม
เราเดินทางมาถึงเออ เอยถึงวังใน หมอบกราบทรง ไม่ห้ามกูมึงไม่ห้ามกูเลยเหรอ ไม่
กูอยากดู
โอ้ ถอยบังคม
โอ้
มึงจะมุดเอาอะไรเนี่ย
มึงนี่นะ
อุ้ยองค์หญิงไม่ตาสองชั้นมาด้วย
นอบน้อมจริงๆ
นี่เหมือนว่าสุ่มไก่หรือไงนะฮะ
ถอยบังคมไปช่วย
คนนี้เหรอเงยหน้าขึ้นได้
ถอยบังคม
ไม่เอา
อะไรของมึงเนี่ย มังอาโท
พระเจ้าค่ะ
กูให้มึงไปตามธเนศตามควายธนูมาทำไมนะฮะ
อ้าว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อุ๊ยตายแล้ว
เออเดี๋ยว อันเนี้ยมีใครบอกมึงหรือมึงพูดเอง
เพิ่งนึกได้มาสักครู่เชียว
อุ้ยมึงนึกได้ตรงกูพอดีเลย
อะไรของมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ย นี่
ตายแล้วเจ้าพี่
อย่างมึง
มาแล้วพระองค์
คนนี้เหรอคนนี้ผมฉันไม่เอา
ไม่ใช่
อย่างมึงเข้าไปยังพอจะดูเลย
นั่งลง
กูไม่กล้าเข้าเลยหาเอ้ย
จัดหมงนั่งก่อน
ขุนพลธเนศ
พอแล้ว
ในฐานะที่เจ้า เดินทางมาแผ่นดินข้าเป็นวันแรกข้ามีบุคคลสำคัญจะแนะนำให้เจ้าได้รู้จัก นั่นคือน้องสาวของข้ามาแยสี จงทำความรู้จักกับนางซะ
ถอยบังคมด้วยพี่
คนนี้คนนี้ใช่ไหม
คนนั้น อืม
หล่อล่ำบึกหน้าตึงเป๊ะ
นี่นี่แหละหล่อ smart หน้าตึงเป็นไง
โอ้ย
นี่ไง
ตาก็ตึงเหมือนมันแทบหลุดออกมาแล้วนะ
ยักยักคิ้วทีที่หัวเข่ากระตุกหรือตึกตึก
นี่ อะ
ไม่ใช่หน้าตึงอย่างเดียว
ไม่จริงหรอก
เออไม่ใช่แค่หน้านะ
เออ
ตัวเอง
โอ้โหรุ่นนี้ตัวเอง
นี่
ว่าตัวใครตัวมันเนอะ
จะนั่งให้มันเป็นที่เป็นทาง
ไม่เอาไม่ขยับแล้วลุกยาก
เฮ้ยกูรำคาญชุดมึงมากเลยมึงเชื่อ
กูก็รำคาญ ตัวเอง
นี่ใครเนี่ยองค์หญิงกันเนี่ย
น้องสาวของข้าเองเป็นไง
เขาชื่อแย
ชุดหน้าไปตีโป่งเจ้าพญาเนี่ย
เออ
โอ้ยตีโพ
เจ้าพญา
ออกเจ้าพญาด้วยมันนอกมันนอก
มึงไม่ต้องไปมองเขาหรอกมึงไม่มีโอกาสได้นั่งคู่กับองค์หญิงหรอก
ทำไมอ่ะ
เพราะอะไร
ทำไม
ก็กระโปรงก็เต็มเวทีแล้วนะมึงจะไปนั่งตรงไหนได้
เขา
ขุนพล ยังไง
ฮะ อะไรอะไรพูดอ่ะ
อืมข้ารู้ว่าเจ้าน่ะชอบใจเย็นอย่ากระเฮี้ยนกระหือรืออือนะเอ่ยให้มากนะขึ้นมานั่งเฉย
ผมจะไม่เจอผู้ชายมานานแล้วไหมคะดูทหารกับพี่สิแบบเนี้ยมันไม่กระชุ่มกระชวย เลย
เดี๋ยวพี่จัดการให้
นี่
คุณพลธเนศ ข้าเป็นลูกผู้ชายพอ รักษาสัจจะวาจา ข้าบอกว่าถ้าหากว่านำเจ้ามาอยู่ในเมืองของข้า ข้าจะมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้และดูแลเจ้าเป็นอย่างดี และสิ่งแรกที่ข้าจะมอบให้กับเจ้า นั่นก็คือน้องสาวของข้า
เฮ้ย
ยะแม่สีให้เป็นคู่แต่งงานกับเจ้า
เอาไปเลย เชิญพระเจ้าค่ะ
เอาเอาเถอะ
มึงไม่บอกเขาว่ากูมีเมียแล้ว
บอกที่ไหนเขา
เอ้ยน่ะ
กูมีลูกแล้วเนี่ย
เขาไม่ได้ถามเลยมันจะบอกไงอ่ะ
เออ มึงไม่เอาไงมึงเอาเมืองไปดีกว่านี่ แกขัดไป
มึงจะเอาตรงไหนไอ้หาดูได้มีครึ่งตัวน่ะ
มานี่ก่อน
ใครใครแล้วก่อนขอบคุณมากครับพระรางวัล
เชิญเชิญเชิญบอก
ขอบคุณแล้วแล้วเฮ้ย ลูกก๊อฟด้วยเหรอก๊อฟ
ขอบพระคุณคนเพชรนะเขาว่าคนเพชรใจดีจังเลย
ใช่เปล่า
ขอบคุณ
จริงขอบพระคุณนี่นะ
พี่พี่คนเพชรนะครับ
ถึงจะใจเย็นแต่เขาก็ยังใจดีเหมือนเดิม ขอบพระคุณมากนะครับคนเพชรนะครับ
องค์หญิง เออองค์หญิง
บอกพี่คนเพชรอยู่กันสี่คนนะเนี่ย
ลุกขึ้นยืนอย่างนี้เขายังชั่วเลยพี่
อ้าว เออนะให้มันห่วงขามันก่อนเถอะกูยังห่วงตัวเองอยู่เลยเนี่ย
ตัวเองตัวเองอายุเท่าไหร่หรอ
ถามว่าเหลือเท่าไหร่ที่ฟ้า
เหรอ
มากับกูนะเนี่ย
มาด้วยกันไงโถ
เขาชื่อแยนะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อแย
แยอะไร
แยสิ
เขาก็บอกให้มึงแย่อยู่เนี่ย
ชื่อ
ก็ชื่อแย่สี
ชื่อเต็มเต็มไปยาแม่เย
อ่ะอ่ะยังไง
ชื่ออะไรพระเจ้าค่ะองค์หญิง
พุ่งมานี่
อะไรแน่
มานี่ก่อน
มาแยสี
กูไม่ชอบองค์หญิง กูมีเมียมีลูกแล้ว
กูรู้ว่ามึงเป็นคนรักเดียวใจเดียว
ใช่กูไม่ใช่มึงว่ามีลูกมีเมียแล้วจะไปเจ้าชู้เจ้า
มึงจับมือกูมาเพื่ออะไร
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
เนี่ยมึงจะคุยกับกูไม่รู้เรื่องตรงเนี้ย
มึงช่วยไปบอกองค์หญิงว่ากูเนี่ย มึงทำยังไงก็ได้ให้เขากลัวจะได้ไม่แต่งงานกับกู
มึงบอกว่ามึงเป็นคนสัตว์
เป็นสาดิตวิถานแล้วมึงก็ว่าไปแล้วกันเออ
เอ้า
ชอบชอบตบชอบตีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
โอ้ย ฉันมีอะไรจะบอกเอาแล้วนี่เป็นไงเห็นไหม
อะไรอ่ะ
อ้าวโถไม่ได้ดู
จะพ่อเข้าเหรอ
ไม่ได้ดูข่าวไงเนี่ยร่างทรงพญานาคเขาเนี่ย อ๋อ
หน้าเป็นเกล็ดเลยเหมือนว่าอย่างนั้น
เขาองค์หญิง ไอ้เนี่ยอันตราย
ทำไมหรอ
มันเป็นคนซาดิสวิสถาน ก่อนเวลาจะนอนด้วยเวลาจะมีอะไรกันมันจะต้อง ไอ้นี่มันต้องนี่นี่ ตั้งแต่โดนคืนงานเนี่ยมึงไปเยอะ
เป็นคนซาดิสก็ไม่บอก
ใช่ชอบตบชอบตี
กูอินทีเรีย ชอบ
วาสนามึงแล้ว ใส่ให้เต็มที่
เอาแซ่ไหมเอาแซ่ไหมมีนะ
องค์หญิงหนักกว่ามึงอีก
แล้วรุ่นนี้จะยกตูดไหวเปล่าก็ไม่รู้
ไม่เป็นไร ฉันชอบ ได้เงินเดือน
ทนได้แน่นะ
ทนได้ค่ะเอ๋ทนได้ค่ะ
โอ้โหดีมา
นี่แค่ใส่เข็มขัดยังเหนื่อยอะคิดดู
ทนได้แน่
ชอบทนได้อ่ะ จะมีผัวแล้ว
ระวังตัว
หม่อมฉันเตือนองค์หญิงแล้วไม่เชื่อนะโอ้โห
อีห่านี่เล่นดีวันนามีงาน
มีผัวแล้วอ่ะ
โอ้เจ้าดวง ผู้วงผู้อุ้ม ชุ่ม ช่ำเมือ
โอ้ตายแล้วเล่นเสียงมากคุณเจ้า
เดี๋ยวก็รู้องค์หญิง
เต็มที่
หน้าชูชุบ
ตายแล้ว เล่นเสียงอีกแล้ว
อุปถัมภ์ แม่สามวัย
ชอบผู้ชายแบบนี้
เอ้ย ฟังให้ดีเขาเล่นเสียงหรือเขาหอบ
เหวี่ยงแรงเชียว
กอดรัด รัดเพียง ให้เดียงตาย
ไม่กระเทือนเลย
ทำอะไรไม่ได้หรอก
นี่โดนเหวี่ยงยังมีทรงอีกนะ
หวังจะได้ชื่นชม สมใจ เอ่ย
อดทนจริง
เจ็บก็เจ็บ
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ไอ้ใหญ่ก็ไอ้ใหญ่
อ้าว
ถูกต่อย เสย
อีเนี่ยถ้าทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวพานั่งมอเตอร์ไซค์แม่งกระโปรงมันจะได้ยัดล้อ
ยิ่งโดนยิ่งชอบเว้ย
ช่างซาดิส
ไอ้นั่นก็ไม่ท้อด้วย
เพิ่งเคยโดน
แม่ร้องเสียงเครืออะไรเป็นไงแล้ว
แอปรับรางวัลด้วยแอป
วันนั้นรางวัลเหรอคะ
เออโดนแล้วได้อะโดนไปเถอะ
กูบอกแล้วอย่านั่งสุดตัว
ยอมโชคชน ขอบคุณนะคะ จะเหวียงยอนขอให้พี่ เข้าห้องนอนยอมทุกอย่างเลยค่ะ
เฮ้ยลักษณะจะไม่ได้ผลเว้ย
ฮะ
เปล่าพระเจ้าค่ะ
แม้เธอทำได้
โอ้โห
ไว้วัน
เยี่ยม
โอเคค่ะ ทั้งแสบทั้งคันตัวสั่นคลอนเฮ้ยกูตอแหลว่ะ
เพิ่งรู้ตัวเหรอเนี่ย
น้องเอ๋ยน้องเจ้าอย่าอาว
ไม่เอาหมดแล้วค่ะไม่เอาหมดเต็มที่เลยค่ะพี่
รณ์
ง่าย
มากอดนอนให้ชื่นใจ ไปด้วยกัน
เยี่ยมนี่ นี่เล่นให้เจ้าภาพที่คืนเสียดายซะ
เฮ้ย